หัวแตกหัวแตกมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ จัดให้ นี่ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ตอนนี้ช่องผมก็มาถึง 200,000 sub แล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆเนาะถามว่า 200,000 sub เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมจะทำอะไรตอนแรกเอาตอนแรกเลยนะตอนแรกเนี่ยผมว่าผมจะทำแบบ ยังไง Q&A ก่อนเนาะแล้วก็ยังไงอะแล้วก็ทำคลิปแบบเรื่องราวตามลูกซองควงแบบว่า แบบยังไงประสบการณ์เล่น PB แบบมาตั้งนานแล้วอะแบบก็เล่าเรื่องราวความเป็นตาลูกซองควงไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ว่าจะทำแบบนี้แต่คราวนี้ผมก็อยากจะถามคนดูนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยทำ Q&A ก่อนหรือว่าทำแบบเรื่องราวตาลูกซองควงหรือประสบการณ์เล่นแบบประสบการณ์ที่แบบเล่น PB มานานเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับก็ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ทำอะไรนอกจากที่ผมเสนอไปเนี่ยเนาะคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะเพราะว่าผมจะได้เก็บไปพิจารณาถ้าอันไหนทำได้เดี๋ยวทำเลย <laughs> โอเคไหมถ้าอันไหนทำได้เดี๋ยวทำเลยนะครับ โอเคเนาะหรืออาจจะแบบอยากให้ทำเกมอื่นอะไรเงี้ยก็ลองเม้นดูนะครับ เฮ้ยมันแพ้ได้เลยนะพูดถึงอ่ะ ชิบหายละ <laughs> โอ้แล้วผมเล่นไปเล่นฟ้าแล้วรอบนี้ผมไม่มี super headgear เสริมเลยนะไม่มี headgear เสริมแล้วนะหัวแตกได้เลยอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเพื่อน เอาเรื่องว่ะ โอ้โหบาเลต เมื่อกี้ซองของผมเหมือนโดนบาเลตยิงตัวละนัดเลยโอ้โหเรียบร้อย ฮัลโหล ฮัลโหล my friend โอ้โห
Red team win.
เฮ้ย ซองตัวนี้มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอวะเมื่อกี้ เป็นมุมที่แบบผมยิงโดนนะแต่ไม่ตายนะเว้ย เดี๋ยวลองขอหัวห้องเป็นด่านลักวิวหัว ขอด่านลักวิวหน่อย ครับครับเดี๋ยว ต้องมีหางเสียงนิดนึง เป็นมารยาทนะครับขอแก้มือกดดิ ขอแก้มือไอ้หัวมันไม่เห็นข้อความหมดหรอหัวมันเบาไอ้สัตว์ เฮ้ยหัวไม่เห็นข้อความมันหรอวะเอาหัวแม่งเบา หัวแม่งเบาอ่ะกดดีรออะไรอ่ะสู้ดิ แม่งไม่เห็นข้อความผมนะครับ มาเล่นซองตัวนี้ต่อแม่งข้องใจแล้วเมื่อกี้กูยิงไม่ตาย What the fuck มาเดี๋ยวยิงซะหน่อยหัวมันเบาหัวมันเบา ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะยิงตายไหม ดูเลือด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  มาดีหัวห้องแม่งตายแล้วหัวห้องแม่งตายแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงหัวแม่งเบาอ่ะเมื่อกี้ โอ้โห ดูยิงดิ ใครเห็นก็ร้องมาโคได้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยมันหยิบซองมาสู้อ่ะ ใจเย็นเขาก็เล่น เฮ้ยปาระเบิดโอ้โหปาระเบิดมา ปามาเหมือนมึงแม่นน่ะเพื่อน เหมือนมึงรู้อ่ะ สวยสวย มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้ดูเลือด โอ้เพิ่งเห็นเลือด บ้าบินไปไหนนะกูเนี่ย โอ้โห แม่งซูมข้างบนครับ อ่ะว่าไงเอาเมื่อกี้ยังเอาบาเลตยิงกูอยู่เลยรอบนี้แม่ง เพื่อนเอาปืนอะไรมาเล่นเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ยังเอาบาเลตยิงผมอยู่เลยเฮ้ย
Mission failed.
เหตุเกิดเพราะหัวห้องแม่งเบา ผมก็เลยต้องเล่นห้องนี้นะครับ หัวห้องแม่ง โอ้โห แม่งเอ้ย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ วางได้เลยนะครับ ผมวางเลยดีกว่า
Bomb has been planted.
ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับทีมกูละ ขวาตายอ่ะ
Double kill.
โอ้โหไม่ตายเว้ย ซองผมแม่งเบาไปเลยวะซองตัวนี้แม่งรู้สึกแบบ ไม่ค่อยยิงเจ็บสักเท่าไหร่นะ ไม่รู้นะเพราะทำไม อุ้ยเล่นยากอยู่เนี่ย โอ้โห ผมยิงโดนถูกไหมเมื่อกี้ ผมว่าผมยิงโดนนะ หรือยังไงวะ ไม่เข้าเลย นั่นแน่มันย่องหัวแน่
Bomb defused.
ไอสัตว์เออ แม่งมันโยกหัวว่ะมันโยกหัวว่ะ
Mission failed.
จัดถือซอมบี้ถือซอมบี้เลยถือซอมบี้เลยผมว่าผมต้องได้ยิงแล้ว ผมว่าผมต้องได้ยิงแล้วจริงๆผมว่าผมต้องได้ยิงแล้วได้ยิงแบบจริงจังแล้ว ไปไหนแล้ววะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมยิงโดนป่าวะเมื่อกี้ โอ้โห พอยิงโดนก็ใช้จำนวนกระสุน3 นัดเลยเหรอ สวย วางไหนวะ เอ้ากูข้างล่าง
Bomb defused.
จบแล้ว จบแล้ว
Mission failed.
ผมว่ามันถึงเวลาที่ผมต้อง ยิงแบบจริงจัง ต้องยิงแบบจริงจัง ต้องจริงจังแล้วต้องจริงจังแล้วมาดิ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  มาดิไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอีก ตามมาต้องรักวิว ตะมันต้องเดทแมทไม่ใช่รักวิวจริงๆมาดิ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 เฮ้ย
Bomb exploded. Mission success.
มา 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 ผมสู้แล้วนะผมสู้แล้วนะ คือซองตัวนั้นมันเบาเกิน มันเบาเกินไป อ้าว ตะควักซองด่วน ผมควักแล้ว ผมควักแล้ว ผมควักแล้วครับแต่แบบ โอ้โก เบิร์ดคำสีว่าวเลยตอนที่โดนได้คู่ยิงเข้าหัว อยากรู้มากเลยมันไปยิงกันตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห หัวอีกแล้ว โหหัวผมแตกง่ายมากอ่ะ โอ้ยหัวผมแตกง่ายจริง <laughs> หัวมันแตกโคตรง่ายเลยไอ้เหี้ยไปเล่ฟ้ากู
Bomb has been planted.
เอ้ยอะ จุดที่วางครับจุดที่วาง เอาแล้วจุดที่วางพี่จุดที่วางพี่พี่ไม่ทันพี่โอ้โห
Bomb defused.
อะไรครับนี่
Mission failed. All right,
โอ้โห อะไรครับเนี่ยเห็นไหม ว่าแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหระเบิดเยอะมากโอ้โหฝั่งน้ำเงินทีมโคตรดีจริงๆฝั่งน้ำเงินแม่งโคตรได้เลยว่ะทีมนี้ สวย
Double kill.
ถ้าผมอุ้ยโอ้โหโดน สู้ไว้ทีมเราสู้หน่อยไว้สู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยสู้หน่อยตั้งใจเล่นนิดนึงโดยเฉพาะกูเนี่ย ผมตั้งใจเล่นแล้วนะแต่ โดนหัวแม่ง เบเล่ฟ้าไม่มี headgear นี่แม่งเล่นโคตรยากอะหัวแตกโคตรง่ายเลย ที่ตกใจเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจยิงด้วย เอ้าอ๋อเพื่อนกูตายนี่ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนอีกคนหนึ่งวางไหมกูวางเองก็ได้ ผมมีวางไวไง
Bomb has been planted.
โอ้โหมีซองซอมบี้ มีซองซอมบี้เสียงลั่นโคตรดัง ยิงแบบตุ้มๆกันเลยทีเดียว สวย สวยเพชรสวย สวย ไงล่ะ มันไม่รอดหรอกมันไม่รอดหรอกเอ้าบางทำเพื่อ มันไม่รอดหรอกมันไม่รอดหรอก ไปตรงไหนอีกฮะตรงไหนอีก มันไม่รอดหรอกมันไม่รอดหรอก <laughs> เออมันไม่รอดหรอก ไปเลยค่อยๆเล่นนะ เออ คือแบบขออย่างเดียวเลยถ้าผมไม่โดนยิงหัวแตกนะ เล่นได้ยาวๆเลย เอ้า ไม่มีใครโง่เท่ากูแล้วล่ะ <laughs> วิ่งมาหาระเบิด ชิบหาย ไม่ตายด้วย สวย เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นตาใจเย็นตาใจเย็นตาตั้งสติตาตั้งสติลูกใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อย่าหัวร้อนค่อยๆเล่นโดดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันปิดบั๊กแล้วนะแต่ก่อนมัน โดดลงไปได้นะครับ มันก็ไม่เชิงบั๊กนะมันมีคนเล่นด่านนี้แล้วพลาดตกไปบ่อยไงหนึ่งในนั้นก็คือกูนี่เองนะครับ วางไหน ปรึกษากับเราไหมเนี่ย เอ้าไอ้เชี่ยแม่งเมื่อกี้ระเบิดบั๊กคนดูเห็นปะตอนแรกระเบิดมันไม่มี เออเว้ย เอาอุ้ย พี่แม่งก็เท่เลยว่ะว่าจะเล่นซองเคียวเทค อ่านว่าเคียวเทคป่ะเรียกว่าเคียวเทคป่ะผมไม่รู้นะ หัวแตกหัวแตกมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ
Bomb has been planted.
วางเนี่ยแหละไม่บงไม่บีบีบีอะไรบีอะไรไม่สน ใครวางบงบงบีบี จัดให้เหลือตัวเดียวปะ วิ วิตัวเอง โหดร้ายจังเลยนะคะตัวเนี้ย ยิงโหดจังเลย นี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงบอกเลยว่าพี่ได้ยินเสียง <laughs> ผมเห็นหนึ่งตัวครับเอาหัวห้องหายไปแล้ว ตกใจ <laughs> กูตกใจ กูตกใจ ตกใจ อันนี้ตกใจจริงแหม แทบตายแทบตายแทบตายบอกเลย ซอมบี้มันยิงหนักไปมันต้องซองควงนะ เอาละครับคนก็ค่อยๆหายไปนะครับจังหวะนี้เฮ้ย มันมีศัตรูอยู่ข้างหน้าสินะ ข้างล่างปะวะผมว่าน่าจะข้างล่างแล้วล่ะ
Bomb has been planted.
ไม่ใช่อ่ะไปไหนอ่ะ ตัวที่เล่นซอมบี้ไปไหน โอ้ เบียน ทำไมนายไม่ให้ตัวนี้กับเรา เฮ้อ ทีมแดงต้องชนะครับ ถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว คนก็เยอะกว่านะฟังนะ ไประเบิด ตูดแทบไม่ เอ้ยโอ้หัวแตก เห็นไหมผมบอกแล้วเดี๋ยวเล่นฟ้าผมอะ มันไม่หนาเลยตั้งแต่ไม่มี super headgear มันไม่เด้งเลย โอ้เซ็งเลย เซ็งเลยจะแพ้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแพ้ไม่ได้โหแพ้ได้ไงเนี่ยฝั่งเราก็คนเยอะกว่าเพื่อน หัวเกือบแตก <laughs> หัวเกือบแตก เออค่อยๆไปกันเลยดีฝ่าวัยรุ่นเฮ้ย
Double kill.
อย่านะอย่านะอย่านะ
Bomb has been planted. Triple kill.
อย่านะอย่านะอย่านะอย่ายิงกับพี่ตานะครับอย่ายิงกับพี่ตา
Red team win.
เออเนี่ยถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยนะยิงมาตั้ง35กว่าตัวเนี่ยดูดิเนี่ย ยิงจะครบ40ตัวอยู่แล้ว แม่งยิงได้มาระเบิดเป็นเดธแมทเลยกูเนี่ย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm